Tha Car Circuit Review ในปี 2026 โลกกำลังเฝ้ามองความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางทหารที่เข้มข้นและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น และหนึ่งในอาวุธที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดก็คือ DF-11 ขีปนาวุธยุทธวิธีวันนี้ Tha Car Circuit Review จะพาคุณมาทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับขีปนาวุธรุ่นนี้ ทั้งในด้านการออกแบบสมรรถนะและผลกระทบที่มันสร้างขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ เริ่มต้นจากการออกแบบและโครงสร้าง DF-11 ถูกพัฒนาขึ้นให้มีความกระทัดรัดและคล่องตัว วัสดุที่เลือกใช้คือโลหะผสมและคอมโพสิตที่มีความทนทานสูง ทำให้สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงและยังคงรักษาความเสถียรในการบินได้ดี ตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ 7 เมตร น้ำหนักเปิดตัวราว 4,000 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าอยู่ในขนาดที่เหมาะสมต่อการใช้งานเชิงยุทธวิธี ระบบขับเคลื่อนของ DF-11 ใช้เชื้อเพลิงแข็งซึ่งเป็นจุดแข็งที่สำคัญเพราะเชื้อเพลิงแข็งช่วยให้การเตรียมการยิงรวดเร็ว ใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เวลาเติมเชื้อเพลิงเหมือนระบบเชื้อเพลิงเหลว สิ่งนี้ทำให้ DF-11 เป็นอาวุธที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ฉุกเฉิน และสามารถตอบสนองได้ภายในเวลาไม่กี่นาที พิสัยการยิงอยู่ที่ประมาณ 300-700 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและการปรับแต่ง นั่นหมายความว่า DF-11 สามารถครอบคลุมพื้นที่สำคัญทั้งในภูมิภาค และเข้าถึงเป้าหมายเชิงยุทธวิธีได้อย่างแม่นยำในเวลาอันสั้น ในด้านความเร็วและการบิน DF-11 สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมค 5 ซึ่งจัดอยู่ในระดับไฮเปอร์โซนิก การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนี้ทำให้การตรวจจับและสกัดกั้นเป็นไปได้ยาก และเมื่อรวมกับการบินแบบวิถีโค้งที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน DF-11 สามารถหลบหลีกการโจมตีจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นอีกประการคือระบบนำวิถี DF-11 ใช้การผสมผสานระหว่างระบบนำวิถีเฉื่อย INS และระบบนำทางด้วยดาวเทียมซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีสูง ค่าความคลาดเคลื่อนต่ำกว่า 100 เมตร ทำให้ DF-11 ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธที่ใช้เพื่อการก่อกวน แต่สามารถเจาะจงทำลายโครงสร้างหรือเป้าหมายสำคัญได้โดยตรง ประเภทหัวรบของ DF-11 ก็มีความหลากหลายตั้งแต่หัวรบแรงระเบิดสูง HE หัวรบทลายเกราะไปจนถึงหัวรบเคมี หรือแม้แต่หัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภารกิจที่ได้รับ การออกแบบเช่นนี้ทำให้ DF-11 เป็นอาวุธที่ยืดหยุ่นและสามารถใช้ได้ในสถานการณ์หลากหลาย การปฏิบัติการของ DF-11 มักจะมาพร้อมยานยิงเคลื่อนที่เทลซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว ทำให้ตรวจจับได้ยาก และสามารถยิงออกจากตำแหน่งที่แตกต่างกันได้ตลอดเวลา สิ่งนี้เพิ่มความอยู่รอดของขีปนาวุธและทำให้ฝ่ายตรงข้ามยากที่จะคาดการณ์หรือโจมตีก่อน ในแง่ความทนทานต่อสงครามอิเล็กทรอนิกส์ DF-11 ได้รับการปรับปรุงเพื่อต้านทานการรบกวนสัญญาณจากภายนอก แม้ว่าสัญญาณดาวเทียมจะถูกแทรกแซง แต่ระบบเฉื่อยยังคงทำงานได้ทำให้มั่นใจได้ว่าขีปนาวุธจะพุ่งตรงไปยังเป้าหมายแม้ในสภาวะสงครามที่เข้มข้น ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ของ DF-11 มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะมันไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายใกล้เคียง แต่ยังสร้างแรงกดดันเชิงจิตวิทยาให้กับคู่แข่ง ด้วยพิสัยยิงที่ครอบคลุมหลายเมืองหลัก DF-11 ทำให้ประเทศรอบข้างต้องลงทุนในระบบป้องกันจำนวนมาก ซึ่งอาจไม่สามารถรับประกันความสำเร็จในการป้องกันได้ทั้งหมด ในระดับการทูตการมีอยู่ของ DF-11 ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือสร้างแรงต่อรอง เพราะไม่เพียงแต่เป็นอาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจที่สามารถใช้กดดันหรือสร้างเงื่อนไขในการเจรจาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปแล้ว DF-11 ในปี 2026 คือตัวอย่างของขีปนาวุธยุทธวิธีที่ครบถ้วนทั้งความคล่องตัว ความแม่นยำความเร็ว และความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าจะใช้ในเชิงป้องกันหรือเชิงรุก มันคืออาวุธที่เปลี่ยนเกมการต่อสู้และสร้างความเหนือชั้นให้กับกองทัพ วันนี้Tha Car Circuit Review ได้พาคุณมองลึกถึงแก่นแท้ของ DF-11 ขีปนาวุธที่ไม่ได้เป็นเพียงยุทโธปกรณ์ แต่คือหนึ่งในปัจจัยที่กำหนดทิศทางของความมั่นคงและการเผชิญหน้าทางทหารในศตวรรษใหม่นี้ นี่คือภาพที่แท้จริงของ DF-11 ปี 2026 Tha Car Circuit Review